โดนดราม่ากันไปเป็นแถวสำหรับเซเลบชื่อดังที่ไปสัมผัสใกล้ชิดหรือพูดถึงน้องหมีเนยแต่กลับโดนแฟนคลับน้องหมีตอบกลับถึงความไม่เหมาะสมเพราะน้องเป็นผู้หญิงและเพิ่งสามขวบล่าสุดกระแสน้องหมีเนยจะเป็นยังไงต่อน่าติดตาม กลายเป็นประเด็นดราม่าข้ามวันข้ามคืนสำหรับเหล่าดาราที่ได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับน้องหมีเนยโดยได้แสดงความเอ็นดูกับน้องแต่แฟนคลับบางส่วนออกมาชี้ว่าไม่เหมาะสม โดยล่าสุดบิลกินนักแสดงหนุ่มได้ออกมาขอโทษดราม่าจับพุงน้องหมีเนยโดยเจ้าตัวบอกว่าเข้าใจในมุมของแฟนๆน้องหมีเนยขอโทษจริงๆครับไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีเราก็คิดน้อยด้วยในมุมหนึ่งคือหน้าหมั่นเขี้ยวน่าเอ็นดูก็อาจจะลืมคิดอะไรไปด้วยด้วยความน่ารักเราก็รู้สึกว่าอยากจะใกล้เขาแต่ผมก็เข้าใจเขาในมุมหนึ่งคือผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าถ้าเกิดข้างในเป็นผู้หญิงถ้าไปกอดตรงนั้นก็อาจจะใกล้กับบริเวณหน้าอกผมก็เข้าใจในตรงนั้นคือพูดตามตรงเราก็ไม่รู้ว่าข้างในจริงๆเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงมันก็อาจจะไม่สมควรจริงๆในมุมหนึ่งผมก็อาจจะคิดน้อยไปหรือลืมคิดไปจริงๆถ้าใครไม่พอใจผมต้องขอโทษด้วยครับ และก่อนหน้านี้ก็ยังมีเจมีไนน์นักแสดงหนุ่มที่ออกมาขอโทษที่พูดพาดพิงน้องหมีเนยว่าแย่งงานถ้าเจอตัวจะเฉดหัวและยังพูดทำนองที่ว่ารู้ว่าข้างในเป็นใครซึ่งทำให้ต้องออกมาขอโทษ ทั้งนี้กระแสในโลกโซเชียลทั้ง Facebook และใน X ต่างมีชาวเน็ตหลายคนแสดงความคิดเห็นและพูดถึงเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นทำให้มีหลายคนเป็นห่วงว่าในอนาคตอาจจะไม่มีพี่ๆนักแสดงหนุ่มๆกล้าเล่นกับน้องอีก ยังยังไม่หมดล่าสุดมีภาพน้องหมีเนยไปร่วมงาน showcase ทัวร์ของแบมแบมก็อตเซเว่นซึ่งงานนี้แบมแบมแอบเอ็นดูน้องจับพุงไปหนึ่งกลุ่มเออแล้วจะมีดราม่าอะไรไหมเนี่ย